ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สวนสัตว์ TOEIC ZOO ของคนคูคู750 คะแนน
สวัสดีค่ะ ดิฉันไกด์ครูดิวแห่ง TOEIC Zoo ของคนคูคู750 คะแนน วันนี้จะพาทุกท่านไปรับชม และเพลิดเพลินกับสัตว์น้อย น่ารักทั้ง 5 ตัวค่ะ ตัวที่ 1 สิงโต TOEIC 2020 เป็นสัตว์ตระกูลสิงโตที่เปรียบเสมือนเจ้าป่าค่ะ เจ้าสิงโต TOEIC 2020 ตัวนี้มีความดุร้ายถึง 17 บทเรียนอุ้ยคมเขี้ยวของมันนะ ทั้งหมด 175 คลิป และด้วยกรงเล็บอันแหลมคม และใหญ่โตของมัน มันจึงมีความครบทั้ง reading และ listening และด้วยแผงคอที่สง่างามของมันท้าโดนมันอ้อนเข้ามาแล้วก็รับรองต้องร้องเลยว่า TOEIC ครูดิวติวเลย ว่าไงเจ้าตัวน้อย
กรงต่อไป ช้าง TOEIC ตะลุยโจทย์ Next stage TOEIC ตะลุยโจทย์ Elephant
และมาถึงกรงที่ 2 เป็นสัตว์ตระกูลช้าง นั่นคือช้าง TOEIC ตะลุยโจทย์ ด้วยร่างกายที่ใหญ่โต มโหฬารพร้อมกับงาที่มีความยาวถึง 80 คลิป รวม 29 ชั่วโมง เป็นสัตว์ที่ทาง TOEIC Zoo ของคนคูคู750 คะแนน ได้ดูแลและเลี้ยงมาเพื่อคนสอบ TOEIC โดยเฉพาะ บอกเลยว่าอัดแน่นเก่งโจทย์เหมือนจริงเพียบแน่นอนค่ะ ข้อสอบเยอะมาก
กรงต่อไป
อ้าวช่วยด้วยช่วยฉันด้วย ตัวต่อไป กระทิงกลุ่มปิด VIP พร้อมพุ่งชนข้อสอบใหม่ทุกอาทิตย์
นี่คือหน้าตาของกระทิง ที่พร้อมพุ่งชนข้อสอบใหม่ๆทุกอาทิตย์ ถูกเพาะเลี้ยงมาให้มีข้อสอบใหม่ในทุกสัปดาห์ มาอัปเดตพร้อมพุ่งทะยานถามตอบไปกับครูดิว ได้ตลอดการไลฟ์ แถมมีเนื้อหาย้อนหลังให้ดูด้วย
เครื่องสำอางหลุดหมดละ และสัตว์ตัวต่อไปเหล่าลิงน้อยชิมแปนซีที่ถือข้อสอบ 200 ข้อเอาไว้เพราะขโมยไปจากดิฉันเองระวังข้าวของด้วยนะคะทุกคน เครื่องสำอางฉัน
นี่คือเหล่าลิงน้อย พร้อมชุดข้อสอบ 200 ข้อ เป็นข้อสอบที่มีครบทั้ง listening และ reading และที่สำคัญ ระวังข้าวของอันมีค่าด้วยนะคะ ถ้าทุกท่านสามารถทำให้มันเชื่องได้แล้วก็ ทุกท่านก็จะสามารถสอบ TOEIC ทุกรูปแบบได้อย่างสบายแน่นอน
โอ้ยเชียงแล้วอะได้ของคืนด้วยอะและต่อไปคือโอ้ยน่ารักอะเจ้าแกะน้อยซิมเทสทุกท่านคะสามารถลงไปเล่นไปทดลองกับมันได้เลยค่ะแกะน้อยซิมเทสเหล่านี้เป็นข้อสอบเสมือนจริงสอบจริงจับเวลาจริงรู้ผลทันทีรับรองว่าได้ลองแล้วจะร้องเลยว่า TOEIC ครูดิว ติวเลยโอ้ยน่ารักจังเลยอะ และใครที่อยากท่องเที่ยว ชื่นชมความน่ารักความไว ใช้สอบได้จริงของสัตว์ทั้ง 5 ตัวในสวนสัตว์ TOEIC ZOO ของคน cool 750 คะแนนทักแชทติดต่อจองตั๋วได้เลยค่ะ มีโปรโมชั่นดีๆ รออยู่เพียบเลยนะ TOEIC ครูดิว ติวเลย